วันนี้ไม่ได้จะพูดถึงตัวละครที่เคยปรากฏตัวมาใน สิบ ปีที่ผ่านมาของ Marvel Cinematic Universe นะครับ แต่เป็นตัวละครที่โผล่มานิดหนึ่งฮะ นิดหนึ่งโผล่มาแค่ชื่อ แล้วชื่อที่เอ่ยเนี่ยก็ไม่ได้เต็มพยางค์ด้วย ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมหมายถึงชื่ออดัมที่โผล่มาใน Guardians of the Galaxy Volume ทู ครับ Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Major Movie Talk Short News นะครับ รายการที่เรามาทุกสัปดาห์ครับ สัปดาห์ละ สาม คลิปครับ กับการหยิบเอาข่าวคราวในวงการภาพยนตร์นะครับ มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน รวมทั้งหาเรื่องหาราวที่มันต่อยอดจากข่าวนั้นๆ มาเสริมเพิ่มเติมแต่งให้ได้บันเทิงกันต่อเนื่องไปนะครับ ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์คนเดิมนะครับ และสำหรับข่าวในคลิปนี้นะครับ ยังคงหนีไม่พ้นกับจักรวาลที่เขาใหญ่นะ เขาประสบความสำเร็จนะ แล้วก็คนรอเขาเยอะที่สุดจักรวาลหนึ่งนะ ฉะนั้นเลี่ยงไม่พูดถึงเขาไม่ได้ครับสำหรับ Marvel Cinematic Universe ครับ ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นตอนท้ายๆครับที่จบทุกอย่างละ พวก Sovereign เนี่ยแค้นพวกของ Star-Lord มากๆเลย แล้วก็บอกว่าฉันเตรียมทีเด็ดไว้แล้วก็เห็นเป็นเหมือนกับโลงอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีการเพาะตัวอะไรอยู่ข้างใน แล้วราชินีไอเยชาของพวก Sovereign เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะปล่อยอดัมออกมา นั่นคือใน Guardians of the Galaxy ภาค สอง ครับ แน่นอนว่าแฟน Marvel ทุกคนพอได้ยินอดัมเนี่ย ทุกคนต้องนึกถึงอดัมวอร์ล็อกครับ เพราะว่าจังหวะที่ Guardians of the Galaxy ภาค สอง เข้าฉายเนี่ย มันก็อยู่ในช่วงที่ยังอยู่ใน Infinity Saga นะครับ แล้วตัวอดัมวอร์ล็อกถ้าไปเทียบเคียงกับใน comic เนี่ย แกก็เป็นตัวที่สำคัญในช่วงที่มันเกี่ยวกับไอ้ถุงมือกับไอ้ไอ้อัญมณีที่ธานอสเก็บมาเนี่ย มหาศาลครับ เรียกว่าอดัมวอร์ล็อกเป็นตัวละครสำคัญในการ์ตูน comic ในช่วงที่เรียกว่า The Infinity Gauntlet อะไรทำนองนั้นเลยครับอ่ะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงอดัมวอร์ล็อกกันนะครับอดัมวอร์ล็อกเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นตัวละครที่มีพลังสูงมากๆครับ แต่ว่าสิ่งที่แฟนๆ comic เขารู้กันดีก็คืออีอดัมวอร์ล็อกเนี่ยมันคาดเดาไม่ได้ครับ คาดเดาไม่ได้ว่าแกจะทำอะไรครับกำเนิดแรกเริ่มเดิมทีของตัวละครอดัมวอร์ล็อกนะครับเกิดขึ้นโดยกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าเกิดขึ้นโดยกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ผู้ชั่วร้ายครับที่มีชื่อว่า Enclave Enclave เนี่ยอยากจะทำสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบครับแล้วก็กะจะเอาไว้เป็นเครื่องมือในการครองโลกก็เลยทำไอ้ cocoon ขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับเพาะไอ้อดัมวอร์ล็อกอยู่ในนั้นครับ แล้วเมื่ออดัมวอร์ล็อกมัน cocoon แตกออกมากลายเป็นอดัมวอร์ล็อกเนี่ยไม่มีใครควบคุมได้ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับพลังแกสูงเกินไป ขนาดพวก Enclave เองที่เป็นคนเพาะอดัมวอร์ล็อกขึ้นมาเนี่ยยัง control แกไม่ได้เลยครับ ว่ากันว่า Adam Warlock เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาให้มีพลังสูง แล้วก็สร้างความวุ่นวายตลอดเวลาครับ เพราะว่าภายใต้พลังที่สูงส่งของ Adam Warlock เนี่ยแกเป็นตัวละครที่หลงตัวเองครับ หุนหันพลันแล่น แล้วก็ใช้พลังแบบไม่บันยะบันยังครับ ใช้พลังแบบเหมือนเด็กวัยรุ่นเหรอครับ โดยเฉพาะตอนแรก ๆ ที่เป็นกระตอนช่วงกำเนิด Adam Warlock เนี่ยแกเหมือนเด็กวัยรุ่นบ้าพลังอะไรอย่างนั้นเลยครับ แล้วก็ใส่อารมณ์ใช้อารมณ์ในการตัดสินเรื่องต่างๆ เป็นตัวละครที่จุดเดือดต่ำครับ แล้วทำอะไรไม่มีเหตุมีผลครับ ฉะนั้นถ้าแกโผล่ขึ้นมาใน Marvel Cinematic Universe ในเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในทอหรือว่าในหนังชุด Guardians of the Galaxy เนี่ย วุ่นวายแน่นอนครับ ถ้ายังคงใช้คอนเซปต์แบบนี้อยู่นะ อย่างที่บอกครับ Adam Warlock มีส่วนสำคัญในช่วง Infinity Gauntlet ฉะนั้น ตัวละครที่ Adam Warlock เกี่ยวข้องด้วยก็จะเป็นธานอสนะครับ เพราะว่าธานอสเนี่ยเป็นตัวละครวายร้ายเป็น villain ที่ถูกสร้างขึ้นมา โดยวางคอนเซปต์ให้แกมีเหตุมีผลครับ เหมือนที่เราเห็นในหนังนั่นแหละครับ แกอยากจะรวบรวมอัญมณีเพื่อที่จะมาดีดเพี้ย เพื่อที่จะให้สิ่งมีชีวิตหายไปในครึ่งจักรวาล เพราะว่าเหตุผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ของแก ถึงแม้ว่าตรรกะแกมันจะดูพิป่วยพิการอยู่กันในทีนะครับ แต่ว่าแกก็ทำอะไรแบบมีเหตุมีผลครับ ใช่ธานอสพลังสูง แต่มีเหตุมีผลในแบบของแก แต่ Adam Warlock เนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นตัวละครอีกแบบหนึ่งครับ คือเต็มไปด้วยความวุ่นวายครับ ไม่สามารถคาดเดาได้แล้วก็ไม่มีใคร control อะไรก็ได้นะครับ ถ้าใครอ่านการ์ตูนมาก่อนน่าจะพอทราบ เพราะว่า Adam Warlock เนี่ยอย่างที่บอกมีชุดช่วงเด่นๆ มีบทเด่นๆ อยู่ในช่วง The Infinity Gauntlet ครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่สร้างมาเพื่อปราบธานอสอะไรแบบนั้นก็ว่าได้เลยครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย จบ Infinity Saga ในหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทุกอย่างสมบูรณ์แบบละธานอสถูกกำจัดแบบไหนใครต้องเสียสละบ้าง แล้วอัญมณีแต่ละเม็ดเนี่ยถูกเอาไปคืนที่ไหนถุงมือเป็นยังไงบ้างเนี่ย clear cut ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ และผมเชื่อว่า Marvel ไม่น่าจะอยากเดินทางเดิมนะครับ โดยไปเก็บเอา Infinity Stone Infinity Gauntlet เอากลับมา แล้วก็เล่าเรื่องของ Adam Warlock ฉะนั้นในเมื่อ Adam Warlock เนี่ยใน comic เนี่ยมันมีส่วนกับ Infinity Gauntlet มากๆเนี่ยถึงขั้นว่าครั้งหนึ่งมันเคยครอง Soul Stone อยู่กับตัวเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ย Marvel Cinematic Universe หรือว่า Marvel Studio เนี่ยเขาจะดูแลตัวละคร Adam Warlock ยังไงต่อไปครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปดูหนังในรอบ สิบ ปีของ Marvel Cinematic Universe มานะครับ เราจะเห็นครับว่า Adam Warlock เนี่ยเป็นตัวละครที่แหมผู้กำกับแต่ละท่านเนี่ยปรารถนาอยากจะใช้งานเหลือเกินครับ โดยเฉพาะผู้กำกับที่เกี่ยวข้องกับไอ้ Cosmic Universe เนี่ยไอ้พวกที่อยู่ในจักรวาลไอ้พวกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเทพ ชุดทอ ชุด Guardians of the Galaxy อะไรแบบเนี้ย มีความพยายามในการทิ้งร่องทิ้งรอยที่มันเกี่ยวกับ Adam Warlock เอาไว้ตลอดเวลาครับ ร่องรอยแรกย้อนกลับไปที่ Guardians of the Galaxy ภาคแรกครับ Guardians of the Galaxy ภาคแรกเนี่ย เราจะเห็นฉากที่กามอรายืนอยู่ แล้วก็มีเหมือนหอคอยและมีปีกนกอยู่ข้างหลัง แฟน comic เขาจับตรงนี้เป็น Easter egg ครับ เพราะมันเหมือนอุปกรณ์ไม้เท้าไม้กระทาอันหนึ่งของ Adam Warlock ซึ่งถ้าใครเป็นคอ comic แล้วรู้รายละเอียดมากกว่านี้เนี่ยรบกวนคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะฮะ ว่าไอ้คทาหัวนกที่ Adam Warlock ถือเนี่ย มันคืออะไร แต่ว่ามันเป็นตัวเดียวกันกับที่ปรากฏมาใน Guardians of the Galaxy ครับ ยิ่งกว่านั้นเนี่ยเอ่ออีกครั้งหนึ่งเนี่ยย้อนกลับไปครับ เราจะรู้ดีว่า Adam Warlock เนี่ยเกิดขึ้นมาโดยการเพาะผ่านรังไหม หรือว่า cocoon แล้วรังไหมหรือว่า cocoon ใน comic เนี่ยหน้าตามันเป็นประมาณนี้ครับ มันไม่ได้สวยงามทองอร่ามเหมือนที่เราเห็นใน Guardians of the Galaxy ภาค สอง นะครับ ซึ่งไอแบบนี้เนี่ยเราเคยเห็นมาแล้วครับ ในภาพยนตร์เรื่องน่าจะเป็นใน Thor The Dark World ครับ ตอนท้ายๆเครดิตเนี่ย นี่ เราเห็น cocoon นี้ครับ ซึ่งเขาไปเทียบกับ cocoon ที่อยู่ใน comic เนี่ย มันก็ดูใกล้เคียงกันครับ เจมส์กันเองนะครับ ผู้กำกับ Guardians of the Galaxy เคยออกมาให้สัมภาษณ์ครับ แล้วบอกว่าใช่ รังไหมหรือว่า cocoon ที่ปรากฏขึ้นมาในพิพิธภัณฑ์ของ Collector เนี่ย ที่เราเห็นทั้งใน Thor The Dark World แล้วก็เห็นทั้งใน Guardians of the Galaxy เนี่ย มันคือ cocoon ของ Adam Warlock แกพูดแบบนั้นเลยครับ อาจจะไม่ได้ใช้คำว่า Adam Warlock นะฮะ แต่ว่าพูดถึงใกล้เคียงมากครับว่ามันยังไงมันก็เป็น Adam Warlock แน่นอน แต่หลังจาก Guardians of the Galaxy เข้าฉาย แล้วไอ้พวก Severance ทำแบบเนี้ย แล้วก็พูดคำว่าอดัมออกมาเนี่ย เอ้า เจมส์กัน คือมันยังไงกันแน่เหรอ อันนี้หรือว่าอันนี้กันแน่คือ cocoon ของ Adam Warlock ที่จะปรากฏตัวขึ้นมาใน Marvel Cinematic Universe คือหลังจากทำ cocoon สีทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจมส์กันแกก็ออกมาอธิบายใหม่ครับ แกบอกว่า เออ ไอไอที่เห็นเป็นรังไหมเป็นเป็นเนื้ออยู่ใน Guardians of the Galaxy ภาคแรก แล้วก็ Thor The Dark World เนี่ย มันอาจจะเป็นของ Severance ตัวอื่นก็ได้ <laughs> เขาเรียกว่าบิดแถให้เข้ารูปเข้ารอยครับ แต่ยังไงซะก็ตามเนี่ย เราได้เห็นแน่ครับ อนาคตอันใกล้นี้กับตัวละครของ Adam Warlock ที่จะปรากฏตัวมาใน Cinematic Universe นะครับ แต่เมื่อเส้นเรื่องเส้นราวเนี่ย มันถูกเปลี่ยนขนาดนี้แล้วเนี่ย เรียกว่ามันถูกเอาไปใช้ใหม่ละครับ เหตุผลที่ธานอสดีดนิ้วก็เป็นอีกเรื่องไปแล้วเนี่ย Adam Warlock ไม่จำเป็นจะต้องกลับมาอย่างที่บอกครับ Adam Warlock ไม่จำเป็นจะต้องกลับมาอยู่ในเส้นเรื่องที่เกี่ยวกับ Infinity Gauntlet อีกแล้วก็ได้ รอดูครับว่า Marvel Cinematic Universe จะเขียนแล้วก็เอาตัวละครนี้ไปวางอยู่ตรงไหนนะครับ แต่เมื่อมันเข้าเฟสสี่เนี่ยทุกคนเดาครับว่ายังไงซะเฟสสี่เราก็คงได้เห็น Adam Warlock แหละ แต่ใครล่ะจะมารับบทเป็น Adam Warlock เรื่องนี้เป็นข่าวคราวที่เป็นกระแสออกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวแรกครับเขาลือกันว่า คนแรกที่จะมาเป็นอดัมวอร์ล็อกชื่อแรกก็คือแซคเอฟรอนครับแต่หลังๆข่าวนี้ก็ดูจืดจางลงไปนะครับแล้วก็น่าจะชัวร์ๆแล้วครับว่ายังไงก็น่าจะไม่ใช่แซคเอฟรอนครับหลังจากนั้นก็มีชื่อของซูเปอร์สตาร์อีกหลายๆคนครับที่ทั้งเป็นข่าวลือทั้งแฟนๆเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นคีอานูรีฟครับอดัมวอร์ล็อกในแบบ จอห์นวิก <laughs> ดูแบบนี้แกเหมือนยอนร็อกมากกว่านะ <laughs> หรืออีกหนึ่งคนครับในเมื่อพี่คนนี้ก็หมดสัญญากับเหมือนจะเรียกว่าอย่าเรียกว่าหมดสัญญาเหมือนจะหมดสัญญาและดูคลุมเครือกับทาง ดี ซี Extended Universe ไปแล้วเนี่ยเราย้ายจากซูเปอร์แมนมาเป็นอดัมวอร์ล็อกดีไหมครับเฮนรี่คาวิลนั่นเองครับคืออีกหนึ่งรายชื่อที่ปรากฏมาว่าแฟนๆเสนอครับว่าน่าสนใจเฮนรี่คาวิลจะมารับบทเป็นอดัมวอร์ล็อกนะครับแต่ข่าวล่ามาเร็วล่าสุดครับเขาว่ากันว่าเป็นไปได้สูงครับที่สุดท้ายแล้วคนที่จะเริ่มต้นใช้งานอดัมวอร์ล็อกน่าจะเป็นคุณไทก้าไวติติกับ Thor Love and Thunder ครับ Thor Love and Thunder มีความเป็นไปได้สูงครับที่จะมีการเอาตัวละครอดัมวอร์ล็อกมาใช้ไม่ว่าจะเป็นการเอามาเป็นแบบตัวละครหลักในภาคหรือว่าจะเอามาเป็นตัวละครที่เอามาปรากฏตัวครั้งแรกในภาคนี้ก็ตามนะครับฉะนั้นเมื่อปรากฏตัวใน Thor Love and Thunder ถ้าเราเอาข่าวทุกข่าวที่มันเกี่ยวกับ Thor Love and Thunder มาผูกโยงกันเราจะเห็นครับว่า Thor Love and Thunder มีการประกาศนักแสดงใหม่ขึ้นมาคนหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็มีการประกาศว่าเทสซาทอมสันก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่านักแสดงที่บอกว่าจะมาใหม่คนนี้เนี่ยเขาจะมาเป็นตัวร้ายของ Thor Love and Thunder ใช่ครับเป็นไปได้หรือไม่ที่เราจะได้เห็นคริสเตียนเบลในบทของอดัมวอร์ล็อกรอกันต่อไปครับถ้ากำหนดการไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ Thor Love and Thunder จะเข้าฉายพฤศจิกา สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมว่าเรื่องนี้อย่างไรสักก็ตามคิดว่าเสียงเราคงไม่ไปถึง Marvel Studio แต่ภาวนาครับคำอธิษฐานเราจะเป็นจริงก็ได้หลับตาลงและภาวนาพร้อมๆกันเพราะผมคิดว่าผมไม่อยากให้เขาเอาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับอดัมวอร์ล็อกหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับตัวละครของคริสเตียนเบลมาใช้ในการโปรโมทครับขอไปรู้ทีเดียวในหนังจะได้ไหม <laughs> คือกับคริสเตียนเบลเนี่ยคงไม่ได้ครับแต่ความจริงของตัวละครของคริสเตียนเบลคืออะไรเนี่ยเก็บเอาไว้พูดในหนังน่าจะดีกว่าและนี่คือทั้งหมดของ Major Movie Talk Short News ในคลิปนี้นะครับเอาเป็นว่าคุณผู้ฟังล่ะครับมีความเห็นอย่างไรกับตัวละครอดัมวอร์ล็อกไอที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยมีอะไรเข้าแก๊ปไหมหรือใครที่เป็นคอ comic คอทองแดง comic เนี่ยรู้มากกว่านี้บอกทีครับอยากแลกเปลี่ยนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเหมือนกันนะครับคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยครับรับรองว่าเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วจะหยิบเอาคอมเมนต์ของคุณผู้ฟังนั่นแหละครับมาต่อยอดมาสร้างคอนเทนต์ต่อๆไปให้มันเป็นแบบไม่ใช่ผมสื่อสารทางเดียวครับเราสื่อสารกันเพราะเราไม่ได้อยู่กันในแบบของผมจัดรายการและคุณฟังอย่างเดียวเราอยู่กันเป็น community ครับเราอยู่กันเป็นครอบครัวครอบครัวที่เรา ชอบดูหนังเหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องคุยกันครับ คลิปหน้ากลับมาจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ คลิปมาจะได้ไม่พลาดนะครับ และนี่คือ Major Movie Talk Short News ในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ